สวัสดีครับวันนี้จะพามารู้จักมะไฟกันนะครับมะไฟมี2ประเภทนะครับมีมะไฟป่ากับมะไฟบ้านนะครับมะไฟป่าเป็นยังไงนะครับเป็นลูกสีแดงอย่างนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปต้นให้ดูแล้วนะครับมะไฟบ้านครับสีจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้ครับ ผลภายนอกเหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่สีนะครับรสชาติก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ขอชิมมะไฟบ้านก่อนนะครับผม นี่ครับลูกใหญ่นะครับ เวลาแกะแล้วก็แกะทางก้นมันนะครับเป็นแหลมๆอย่างนี้เอาเล็บกดลงไปครึบ มันก็จะออกมาอย่างนี้ครับ นี่คือเนื้อของมันนะครับ จะเป็นเม็ด เป็นสามแฉกอย่างนี้ นี่ครับคล้ายๆอะไรคล้ายๆอะไรคล้ายๆกระเทียมนะ <laughs> เม็ดคล้ายๆกระเทียมเลยครับมาชิมกันครับ หวานนะครับหวาน กับเปรี้ยวนี่พอๆกันคือ เสมอกันระดับความหวานความเปรี้ยวเนี่ยเสมอกันอาจจะยังไม่สุกเต็มที่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับมาชิมทีนี้มะไฟป่านะครับลูกสีแดงนะครับ เขาว่ามะไฟป่าถ้าลูกสีแดงจัดนะครับแดงสดใสแสดงว่าสุกแล้วนะครับ ก็แกะทางก้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเนื้อข้างในก็เหมือนกันทุกอย่างครับ แต่เหมือนว่าเม็ดจะเล็กกว่านิดนึงครับ นี่ครับก็คล้ายๆเม็ดกระเทียมเหมือนกันนะครับ นุ่มๆดึงๆมาเยลลี่ครับ รสชาติไม่แตกต่างนะครับเหมือนกันนะครับ ความหวานก็เสมอกันคือเปรี้ยวกับหวานนี้พอๆกันนะครับก็สรุปว่า แตกต่างกันแค่ลักษณะภายนอกนะครับแตกต่างกันแค่สีสันนะครับส่วนรสชาติจะเหมือนกันทั้งสองอย่างครับผม